ข้าวไม่ยอมกินปุ๋ย เอาตัวนี้ไปช่วยแก้นะครับ ดินเปรี้ยว ดินเค็ม ดินเน่า ปัญหาเก่าๆ ไม่แทงยอดแทงใบ หว่านปุ๋ยไปแล้ว 3 วัน 7 วัน ไม่เขียว ไม่แตกกอ ไม่หือไม่อือ เฉยอย่างเดียว เจ้าของนาเฉยไม่ได้ดิครับพี่ ใจร้อนรุ่ม เอาตัวไหนไปช่วยแก้ลุงแหลม ไอรินฟูวิก หัวผสมปุ๋ย ฟอกดิน ย่อยดิน นวัตกรรมอเมริกา ช่วยได้ทุกปัญหาดินนะครับ ช่วงนี้พี่น้องหลายคนโทรมาสั่งซื้อครับ จากที่เคยซื้อ 1 ถุง 2 ถุงก็กลายเป็น 5 ถุง 6 ถุง ไม่ทันขาดคำมีคนโทรมาอีกแล้วเอารอก่อนนะกำลังบรรยายสรรพคุณอยู่ เอาไปผสมปุ๋ยนะครับ หรือหลายคนรู้ว่านาตัวเองดินเสีย รู้ว่ามันเคยเป็นหว่านปุ๋ยรอบแรกเอาไปเค้าปุ๋ยเลย 1 ถุงหว่านลงนาได้ไม่เกิน 4 ไร่ แต่ถ้าใช้เข้มข้นหน่อย 1 ถุงเนี้ยต่อ 1 ไร่ท้ายน้ำท้ายนาที่เคยเสียนะ จากดินร้อนๆจากน้ำร้อนๆวันรุ่งขึ้นไปย่ำดูได้เลย ดินเย็น น้ำเย็น นี่ไอรินฟูวิกหัวผสมปุ๋ยย่อยดินนะครับ ล้างสารพิษในดินได้ด้วย รากขาวยาวเยอะทำให้รากดูดปุ๋ยเก่ง ดินปล่อยปุ๋ยสู่รากพืชได้ดี แล้วเราจะได้ผลผลิตดีครับ ตัวนี้ทางดินออกดีเช่นเดียวกันนะครับ เวลานี้ครับไอรินฟูวิกหัวผสมปุ๋ยฟอกดิน ตัวนี้ลุงแหลมขอแนะนำเลยนะครับ